สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมานำเสนอรถนะคะรถตู้ commuter นะคะเครื่อง สามพัน น่าใช้งานนะคะคันนี้นะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบหก นะคะเป็นสีขาวนะคะเป็นรถสีขาวสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะคันนี้นะคะไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะคะกับราคาเร้าใจเลยนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะใครที่กำลังมองหารถตู้นะคะไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่ามาเลือกที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะเรามีสต็อกรถตู้มากกว่า สามสิบสี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถของเราทุกคันนะคะมีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องนะคะตรวจเช็คได้ทุกคันนะคะ ทุกคันนะคะมาจากองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเช่นจากองค์กรนะคะของธนาคารออมสินนะคะหรือนะคะกรมสรรพสามิตกรมสรรพากรนะคะบอกเลยว่าเป็นรถตู้ใช้หน่วยงานราชการนะคะใช้ในบริษัทนะคะเข้าศูนย์ขึ้นห้างทุก หนึ่งหมื่น โลเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะรถของเราทุกคันนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะรถตู้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีเครดิตเครดิตดีอยากผ่อนน้อยหมดเร็วนะคะรับไปเลยดอกเบี้ยนะคะ สามจุดเก้าเก้า นะคะบอกเลยว่าดอกเบี้ยรถตู้เรทนี้นะคะไม่มีที่ไหนให้แน่นอนนะคะนอกจากเพชรยนต์ของเรานะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะไปไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่ารถตู้ หกแสนแปดหมื่น บาทเนี่ยน่าซื้อน่าใช้งานยังไงเอาไปต่อยอดยังไงนะคะ คันนี้นะเป็นไฟหน้าทั่วไปเลยนะคะไฟหน้า multi reflector นะคะดวงดวงไฟเนี่ยใสนะคะไม่มัวหมองไม่ไม่เหลืองไม่ส้มนะคะบอกเลยนะกระจังหน้าโครเมียมนะคะสองชั้นขนาดใหญ่โครเมียมแท้จากโรงงานนะคะคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะฮอนกฮูกวอแหวนนะคะหกหกสองหกกรุงเทพมหานครป้ายฟ้านะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ก็โอเคนะสวยเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะแต่ว่าเรามีฝาครอบให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยฝาครอบเราเบิกใหม่ให้เลยของแท้นะคะ นะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราพาชมภายในกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าภายในนะคะเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวรถด้านนอกสีขาวภายในสีดำนะคะดูแลรักษาง่ายแน่นอนนะคะเลอะยากมากเปื้อนยากมากนะคะบอกเลยนะคันนี้นะคะประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยปรับออโต้นะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะจุดตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ นะไมล์นะคะเลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ของแท้ทั้งหมดเลยนะคะจากศูนย์นะไม่มีเปลี่ยนนะคะไม่มีย้อมแมวขายแน่นอน เบาะหนังสีดำนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะเบาะหนังสีดำนะคะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับไม่เยินนะคะรับประกันเลยตรงนี้นะคะเราทำสปาให้กับลูกค้าทุกคันก่อนปล่อยอีกหนึ่งรอบนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์แมนนวลนั่นเองค่ะนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะคันนี้นะน่าใช้งานนะคะราคาดีงามมากๆเลยนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาทกับรถตู้ commuter สีขาวนะคะ เอาไปวิ่งใช้งานในครอบครัวก็ได้นะคะหรือนะคะจะเอาไปใช้งานนะคะต่อยอดก็ได้นะคะบอกเลยนะคะว่าราคานี้นะคะเอาไปต่อยอดธุรกิจครอบครัวได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทสภาพคือใหม่มากๆเลยคันนี้นะคะสภาพดีงามนะเดี๋ยวพาเปิดชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยดีกว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเป็นเบาะนั่งสามแถวนะคะสวยงามนะดูภายในได้เลยนะดูแลรักษาง่ายแน่นอนค่ะสีดำนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับนะคะต่างๆเลยเราดูแลให้หมดตรงนี้นะคะ สภาพดีงามนะคะสภาพดีงามมากๆค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะมาลองดูลองขับได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะเราเปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้านะคะถึง ห้าโมงครึ่งนะคะของทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะไม่มีวันหยุดค่ะนะคะ นะเสียงปิดประตู เสียงอะไรต่างๆยังแน่นอยู่นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ไฟท้าย multi reflector นะคะคันนี้ เดี๋ยวแถมไอ้นี่ไปเลยนะคะเซ็นเซอร์หลังนะเดี๋ยวแถมเซ็นเซอร์หลังให้ลูกค้าไปเลยนะคะถอยเนี่ยจะได้ถอยง่ายมากขึ้นสะดวกมากขึ้นแน่นอนค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมเปิดด้านหลังแล้วนะคะเดี๋ยวพาชมรอยต่างๆนะคะด้านหลังรอยน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะไม่เคยถูกการชนการจิ้มตูดมาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คสวยทุกจุดนะคะรับประกันเลยลูกค้าท่านไหนไม่สบายใจนะคะจะพาช่างผู้เชี่ยวชาญด้านการดูรถเนี่ยมาเช็คก็ได้หรือนะคะเอาเลขตัวถังรถยนต์คันนี้นะคะไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะของเรา book service ครบทุกคันนะคะ เรากล้าท้าเลยนะคะ รถตู้ของเราเนี่ยสภาพดีงามแน่นอนค่ะนะคะคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น บาท รถตู้ commuter สีขาวนะคะ เอาไปต่อยอดธุรกิจก็ได้ เอาไปทำงานก็ได้ หรือจะเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวใช้งานในครอบครัวได้หมดเลยนะคะ หรือจะเอาไปแบบ เอาไว้ทำรถบ้านจัดทริปเที่ยวกับครอบครัว เพื่อนพี่น้องทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ นะคันนี้นะคะราคาดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจรถตู้ commuter เครื่อง สามพัน คันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาลองขับนะคะมาได้เลยที่เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ